เล่มกรมธรรม์หายแล้วรถเกิดอุบัติเหตุ ประกันภัยให้การรับผิดชอบหรือไม่สามารถเคลมได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับ ในกรณีที่เอกสารกรมธรรม์หายเนี่ยนะครับหรือพรบหายเนี่ยแล้วเราเกิดเหตุนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเคลมได้ปกตินะครับ ซึ่งเราขอให้จำได้ว่าเราทำกับบริษัทอะไรไว้แค่นั้นแหละครับ แล้วก็เวลาเคลมเราก็ search เข้าไปที่อ่า Google นะครับ ชื่อบริษัทประกันภัย แล้วก็จะมีพวกเบอร์ฮอตไลน์อะไรพวกนี้ให้เราสามารถที่จะโทรไปติดต่อแจ้งเคลมได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในบริษัทประกันภัยนั้นนะครับเขาจะมีการเก็บอ่า Data ข้อมูลการทำประกันภัยเราไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเราจะนำรถไปเคลมหรือต้องใช้เอกสารในการเคลมนั้นนะครับ เราสามารถที่จะขอคัดลอกสำเนานะครับ จากทางบริษัทประกันภัยได้นะครับ โดยการที่ให้เขาส่งเมลส่งไลน์ให้เราก็ได้ครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราได้ทำประกันภัยไว้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเอกสารจะหายหรือกรมธรรม์จะหายก็สามารถที่จะเคลมหรือประกันภัยก็จะให้การรับผิดชอบได้ตามปกติครับ ผมโค้ชไดสอนรวยด้วยธรรมะและก็สอนรวยด้วยประกันภัย ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ